สวัสดีด้วยครับ วันนี้ผมจะมาบวก อเล็กซิส ซานเชสนะครับ นะครับ ขอเสียงเบาๆหน่อยเขานอนกันหมดแล้วนะครับ เป็นครั้งที่ห้าแล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซานเชส สิบหก อี ซี บวกห้านะครับ คือเฮียผมก็ประกาศแล้วว่าเลิกตีเถอะ เลิกตีเถอะ แต่อดใจไม่ไหวครับ เห็นบวกสี่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก เอ็ม นะครับ แล้วก็ อะไรวะ อันนึง แล้วก็จัดบวกสามมาอีก เจ็ดสิบ เอ็ม แม่งทั้งหมดแม่งสองร้อย สองร้อยหก สองร้อยหกแสน เอ็ม นะครับ ก็นะฮะ ค้าง โอเค ครั้งสุดท้ายนะครับ ขอให้ติดเถอะ ครั้งที่ห้านะครับ หมดไปเยอะแล้วนะครับ มี อันนี้มี มีแต้มคอยช่วยนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมงานเขาปรับเรทให้แม่งแตกบ่อยเปล่าครับ ผมก็ลองบวกตัว อะไรวะ ตัวถูกๆนะแม่งไม่ติดเลยนะครับ บวกห้า โอเค ทฤษฎี บวกหนึ่งนะครับ นะฮะ ทฤษฎีบวกก็จะเป็นหกใช่ไหม ห้าครั้งบวกอีกหนึ่ง โอเค เฮ้ย แมว แป๊บนึง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เราต้อง <laughs> เอาไปเป็น จี เค นะครับ สักครู่นะ เขียนอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่แล้ว นอยเออร์ นี่พยายามเลยเนี่ย นะครับ โอเค เสียงดังก็ไม่ได้ ไป หนึ่ง หมดกันละ สอง สามร้อย เอ็ม เอ้ย สองร้อย เอ็ม สาม สี่ ห้า แล้วก็ หกครับ ที่เถอะ ไหว้ละ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบแล้ว ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ตามเชียร์นะครับ ครั้งที่ห้านะครับ หมดไปทั้งหมด โอ้ยเชี่ย เจ็ดร้อยไปร้อยกว่า เอ็ม นะครับ โล่งใจแล้วครับ นะครับ โอ้ย ปิดสักทีโปรเจกต์นี้นะครับ ยาวนานเหลือเกินนะครับ จะกรี๊ดก็ไม่ได้นะ เขาหลับอยู่ครับ ก็ชอบกดไลค์นะครับ ไม่ชอบก็ขอติดไปติดตามคลิปหน้านะครับ ผมจะได้แก้ไขตัว ถ้าอยากติดตามผมฉับไวรวดเร็วนะครับ กด ซับสไครบ์ เลยครับ เจอกันใหม่ในคราวหน้าครับ หมดเวรหมดกรรมแล้วครับ สวัสดีครับ